หมอบอกว่าเราเป็นมะเร็งเต้านม มันเป็นเนื้อร้าย ตอนนั้นนะคะทรุดเลย ทรุดหนักมากแล้วก็หมอก็บอกเราว่า โอเคต้อง ตัดนมทิ้งนะ ก็คือหมอบอกว่าเราเป็นมะเร็งเต้านม มันเป็นเนื้อร้าย ตอนนั้นนะคะทรุดเลย ทรุดหนักมากแล้วก็หมอก็บอกเราว่า โอเคต้อง ตัดนมทิ้งนะ ก็คือต้องตัดให้เร็วที่สุดอะค่ะ ตอนนั้นก็ทรุดแล้วอะค่ะทรุดตั้งแต่ครั้งแรกที่รู้ว่าตัวเองจะต้องผ่าตัดเต้านมทิ้ง คือทรุดแล้วอะค่ะ พอมารู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งอีกมันยิ่งทรุดเลยอะค่ะ กินไม่ได้นอนไม่หลับถึงขั้นจะไปพบจิตแพทย์ได้มาเจอ พอลิตินให้ทานค่ะ ตอนนั้นทานไปได้1 อาทิตย์ไปหาหมอ หมอบอกว่า ไปทำอะไรมาทำไม